สวัสดีครับทุกคนครับก็ตั้งแต่วันไปเที่ยว สิงคโปร์นะครับก็ที่ลงคลิปไปได้นี่ครับ ได้ซื้อกระเป๋ามาให้แม่ด้วยนะครับ ได้ซื้อกระเป๋าตังค์ด้วยแล้วก็กระเป๋าไม่รู้ว่าแบรนด์อะไรแต่เขาว่าแบรนด์นี้มันดีอยู่นะ <laughs> แต่ผมไม่รู้จักแบรนด์ผมเห็นว่ามันสวย ก็เลยซื้อมาให้แม่นี่แม่แกเบิ้งมากบ่แกเบิ้ง อันนี้ก็ได้อันนี้เป็นกระเป๋าตังค์ เป็นกระเป๋าตังค์
ใส่เป็นบ่ล่ะเปิดตั้งใดมัน
อยู่นี่สิ จะฟังเขาอัดคลิปอยู่
อย่าฝ่ากด
ดันเข้าไปเขาอัดคลิปอยู่
อ๋อ มันต้องดันนังสิ
เอาไปอยู่
ดัน
เบิ่งรู้มันมี ใส่เงินได้หลาย
นั่นถึงงั้น
อะไรวะ อ่ะพิเศษอันนี้กระเป๋าตังค์เอามาเป็นเศษพิเศษก็กระเป๋าตังค์คือตัวนี้ แล้วเกิดมีสิ่งของพิเศษวิเศษที่สุดในชีวิตของเกิดเลย นี่ที่มอบให้ในกระเป๋านี้เลย
เปิดเบิ้งได้ไป
เกิดเปิดไว้แล้วนี่เกิดเปิดไส้บ้างกัน นี่อย่างนี้
มีอย่างอีกบ่
เกิดมีสิ่งของที่สำคัญที่สุดในชีวิตเกิดมอบให้แม่ ในอยู่ในกระเป๋านี้เลย
โอเค โอเค
ใช่
เปิดได้ไป
ลองเปิดเกิดเปิดไว้แล้วนี่เกิดเปิดใส่ของใส่อันนี้ไว้แล้วก็คือ
อ๋อ มีอย่างเหรอ
อันนี้ไม่ใช่
อ๋อ
ก็คืออุ๊ยยังวะ
อุ้ย
โอ้ยกระเป๋า
โอ้สาย
สาย
นี่คืองูแท้
เบิ่งมีมันมีอย่างอีก
โอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
้ สารกันชื้น
กันบุตร นี่
อ้าวช่องนี้เหรอ
เอา ก็คือเอา
ก็คือ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่อีก
ไม่ใช่ เอาขึ้นมาอ่านสิ มันคืออะไรสำคัญที่สุดในชีวิตของนุกเลยนะครับที่มอบให้กับแม่
เห็นแล้ว อะไรลูกชายพะนะ แล้ว
ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองนะครับ
อัน โอ
นี่อ่านว่าอะไร
้ ความสำเร็จของลูกชายอ๋อ
ไม่ใช่เงินไม่ใช่ทองครับผมมันคือความสำเร็จ
ความสำเร็จของลูกชายก็เลยลูกชายสำเร็จแล้วก็เลยซื้อกระเป๋ามาฝาก
ใช่จริงๆกระเป๋ามันก็ไม่ได้มีมูลค่าอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับแต่ว่ามันเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เราไปเที่ยวแล้วเรานึกถึง แม่นึกถึงพ่อก็เลยอยากจะให้แกใช้ของสวยๆโดยที่จริงๆมันสวยเยอะมากมายแต่ว่าสิ่งที่ลูกซื้อให้มันน่าจะสวยที่สุด
แม่
ของแม่แล้ว
เดี๋ยวแม่ถามหน่อยแม่ไม่ใช้ได้ไหมแม่เอาเก็บไว้แบบ
ใช้ตัวนู้
แม่ไม่อยากใช้ถ้าเกิดใช้แล้วมันก็จะเก่าของที่ลูกให้นะ
ไม่เป็นไรเก่าเขาก็ซื้อใช้ใหม่ แล้วจกมาปั๊บจกเงินจ่ายเนาะนี่เนาะจกเงินจ่ายเอ้ยบ่ มันจกเงินจ่ายซะ
ให้วันหยุดวันนี้ได้มีความหมาย ขอมีแค่ตัวฉันกับวันและเวลาว่างๆจะอยู่กับเพลงเบาๆและจิบเบียร์บางๆจะลืมเรื่องราว วายต่างๆจะหลับจะฝันไปให้ไกลจนถึงดาวอังคาร ขอความสุขเล็กๆไม่มากมายเป็นรางวัลในชีวิตที่วุ่นวายขอพักผ่อนให้พร้อมกับวันต่อไป โอ้